คุณเคยคิดไหมว่าในยุคที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าของยักษ์ ภูตผี และพลังงานลบมหาศาล ที่พร้อมทำลายทุกสิ่งรอบตัว พระพุทธเจ้าใช้วิธีไหนในการเผชิญหน้ากับอำนาจมืดเหล่านั้น มันไม่ใช่การสู้ด้วยกำลัง มันไม่ใช่การร่ายคาถาอาคมที่เรารู้จัก แต่คืออาวุธที่ทรงพลังยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ใดๆ วันนี้เราจะเปิดตำนานที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องราวการปราบมารและยักษ์ เพื่อถอดรหัสวิธีปราบพลังลบที่แท้จริงตามหลักพุทธศาสนา ซึ่งเป็นวิธีที่เราทุกคนสามารถนำมาใช้จัดการกับความมืดมิดในชีวิตของเราได้ เรื่องราวที่โด่งดังและเป็นแก่นสำคัญของการปราบพลังลบในพุทธประวัติ คือการเผชิญหน้ากับอาฬวกยักษ์ ยักษ์ตนนี้มีฤทธิเดชมหาศาล เป็นเจ้าของวิมานที่ดุร้ายในป่าลึก และมีนิสัยชอบจับมนุษย์มากินเป็นอาหารทุกวัน อาณาจักรของมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าเฉียดใกล้ เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปถึงวิมานของอาฬวะ ในยามที่ยักษ์ร้ายออกไปล่าเหยื่อ พระพุทธองค์ประทับนั่งลงอย่างสงบภายในวิมานนั้น เมื่ออาฬวะกลับมาพบเห็น มนุษย์ผู้สงบเข้ามาในอาณาเขตของตน มันก็โกรธเกรี้ยวราวกับไฟที่กำลังจะเผาไหม้โลก อาฬวกะประกาศกร้าวท้าทายให้พระพุทธเจ้าออกไป แต่พระพุทธองค์ก็ประทับนั่งอย่างไม่ไหวติ่ง อาฬวกะเริ่มใช้ฤทธิ์เดชทั้งหมดที่มีอยู่ มันขว้างจักรแก้วที่หมุนควงไปด้วยพลังงานมืดมหาศาล หมายจะสังหารพระองค์ทันที แต่มันก็ไม่อาจทำอันตรายได้ อาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลกยักษ์กลับอ่อนปลวกเปียก ลอยเคว้งคว้างกลางอากาศ แล้วร่วงหล่นลงมาแทบเท้าของพระองค์ ราวกับดอกไม้ไร้พิษสง ยักษ์ร้ายบันดาลให้เกิดห่าฝนที่น่าสะพรึงกลัว ทั้งฝนหิน ฝนเครื่องประหารที่แหลมคม และฝนถ่านเพลิงที่ร้อนระอุ แต่ก็เกิดปาฏิหาริย์ ทันทีที่ห่าฝนเหล่านั้นเข้าใกล้พระรัศมีกายแห่งพระพุทธองค์ พวกมันกลับเปลี่ยนสภาพกลายเป็นดอกไม้นานาพันธุ์และผงจันททิพย์ที่มีกลิ่นหอมอบอวล เมื่ออาวุธทางกายภาพและฤทธิเดชทางไสยศาสตร์ใช้ไม่ได้ผล อาฬวกะก็ตระหนักว่ากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่เหนือกว่ากำลังอำนาจ มันจึงเปลี่ยนมาใช้อาวุธสุดท้ายที่มันคิดว่าไม่มีใครต้านทานได้ นั่นคือคำถามที่ซับซ้อนและเชื่อดเฉือนหัวใจมนุษย์ คำถามที่ยักษ์ตนนี้สร้างสมมาจากความสงสัยในชีวิตตลอดเวลาที่ผ่านมา อาฬวกะยิงคำถามชุดแล้วชุดเล่าเพื่อหาจุดอ่อนทางปัญญาของพระองค์ คำถามเหล่านี้ล้วนเป็นปัญหาปรัชญาที่มนุษย์หาคำตอบไม่ได้มาช้านาน เช่น อะไรคือทรัพย์อันประเสริฐสุดของมนุษย์ ทำอย่างไรจึงจะไม่เศร้าโศก ทำอย่างไรจึงจะข้ามโอคะห้วงน้ำแห่งสงสารอันน่ากลัวได้ และคำตอบของพระพุทธเจ้าไม่ใช่การโต้ตอบด้วยอิทธิฤทธิ์แต่เป็นการแสดงปัญญาและสัจธรรมอย่างลึกซึ้ง พระองค์ตอบด้วยความเมตตาและเหตุผลที่ตรงไปตรงมา เช่น ทรัพย์อันประเสริฐสุดคือศรัทธา การข้ามโอคะสงสารต้องอาศัยสติปัญญาและความเพียร จนในที่สุดอาฬวกยักษ์ก็ละทิ้งความดุร้าย ยอมจำนนต่อพระธรรม และกลายเป็นอริยบุคคลที่ปกปักรักษาธรรมะในที่สุด นี่คือหลักฐานชัดเจนว่าชัยชนะที่แท้จริง คือการเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร อีกเหตุการณ์สำคัญที่แสดงให้เห็นถึงพลังอำนาจที่บริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้า คือเหตุการณ์ที่กรุงเวสาลี เมืองนี้ประสบภัยพิบัติสามอย่างพร้อมกัน คือทุพพิกภัย ความอดอยาก อมนุษยภัย ภัยจากภูตผีที่ออกอาละวาด และโรคระบาดร้ายแรง ผู้คนล้มตายมากมายจนไม่มีใครสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ เมื่อชาวบ้านอาราธนาพระพุทธเจ้าให้เสด็จมา พระองค์มิได้ทรงรบด้วยดาบหรือใช้คาถาที่รุนแรง แต่ทรงสั่งให้พระอานนท์ถือบาตรน้ำมนต์แล้วเดินประพรมไปรอบเมือง พร้อมสวดพระรัตนสูตร พระรัตนสูตรไม่ใช่บทสวดเพื่อขับไล่ด้วยความเกลียดชัง แต่คือบทสวดที่กล่าวถึงคุณอันประเสริฐของพระรัตนตรัย และการประกาศสัจวาจา คือคำกล่าวที่เป็นสัจจะสูงสุดว่าด้วยอำนาจแห่งความดีงาม และคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ขอให้ความทุกข์ทั้งหลายจงสงบลง ทันทีที่พระอานนท์เริ่มสวดและประพรมน้ำมนต์ด้วยอำนาจแห่งสัจจะและความเมตตาที่แผ่ออกไป ภูตผีปีศาจทั้งหลายที่อาละวาดอยู่ ก็ไม่สามารถทนทานอยู่ได้ มันต้องเผ่นหนีออกจากเมืองไปอย่างรวดเร็ว เพราะอำนาจของความจริงและความดีงามนั้นหนักแน่นยิ่งกว่าพลังงานลบใดๆ เมื่อภูตผีหายไป ภัยพิบัติทั้งสามก็สงบลงไปด้วย แก่นแท้ของการปราบในพุทธศาสนาจึงไม่ใช่การทำลายล้าง แต่เป็นการเปลี่ยนสภาพ พระพุทธเจ้าไม่ได้ทำลายยักษ์และภูตผี แต่พระองค์เปลี่ยนพวกเขาเหล่านั้นจากผู้ถูกครอบงำด้วยโทสะและความหลง ให้กลายเป็นผู้มีปัญญาและมีเมตตา แล้วเรื่องราวเหล่านี้เกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตของเราในยุคปัจจุบัน เราอาจไม่มียักษ์อาฬวกะตัวใหญ่มาท้าทายหน้าบ้าน แต่เราทุกคนเผชิญหน้ากับยักษ์ภายในและภูตผีทางคิดอยู่ทุกวัน ยักษ์อาฬวกะคือตัวแทนของโทสะ ความโกรธที่พร้อมทำลายทุกสิ่งรอบตัว และทำลายตัวเอง ภูตผีที่เวสาลีคือตัวแทนของความหลงผิดและความทุกข์ที่กัดกินจิตใจเรา วิธีปราบพลังลบแบบพุทธะที่เราได้เรียนรู้จากตำนาน จึงไม่ใช่ไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก แต่คือการฝึกฝนอาวุธภายในสี่ประการที่เป็นหัวใจของธรรมะ
หนึ่ง อาวุธแห่งสติและปัญญา ปราบความหลง เช่นเดียวกับที่พระพุทธเจ้าตอบคำถามอาฬวกะ เราต้องใช้ปัญญาในการตั้งคำถามกับความทุกข์ของเราเอง พลังลบมักมาในรูปของความเชื่อผิดๆ เช่น ฉันมันไม่ดีพอ หรือทุกอย่างมันแย่ไปหมด เราต้องใช้สติปัญญาไตร่ตรองว่า ความโกรธนี้มีประโยชน์จริงหรือ ความกังวลนี้มีอยู่จริงหรือไม่ในขณะนี้ การเห็นแจ้งในความจริงจะทำให้ความหลงผิดหมดฤทธิ์ไปเอง เพราะความจริงคือแสงสว่างที่ไล่ความมืด อาวุธแห่งเมตตาและกรุณา ปราบโทสะและความเกลียดชัง พระพุทธเจ้าสยบยักษ์ด้วยการแผ่เมตตา พลังงานของความโกรธและความเกลียดชัง จะทำลายล้างเมื่อมันพบกับพลังงานที่เหมือนกัน แต่เมื่อมันพบกับเมตตาที่บริสุทธิ์ มันจะไร้กำลัง ลองฝึกแผ่เมตตาให้กับคนที่ทำให้คุณหงุดหงิด หรือสถานการณ์ที่ทำให้คุณโกรธ เมตตาไม่ได้หมายความว่าคุณต้องยอมรับความผิดของเขา แต่หมายถึงการปล่อยวางและไม่สร้างพลังงานลบเพิ่ม การไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรง คือการยุติสงครามกับยักษ์ในใจเรา อาวุธแห่งสัจจะและศีลธรรม ปราบความเท็จ เหมือนการสวดพระรัตนสูตร พลังงานลบจะสลายไปเมื่อเจอกับความจริงและความบริสุทธิ์ของจิตใจ เมื่อเรามีศีลธรรมและความจริงใจในการกระทำ ชีวิตเราจะเปล่งรัศมีแห่งความดีงามออกมาเอง พลังงานที่ไม่ดีหรือภูตผีแห่งความทุกข์ใดๆ ก็ไม่อาจเข้าใกล้ได้ เพราะไม่มีช่องโหว่ให้มันเกาะกลุ่ม การดำเนินชีวิตที่ซื่อตรงต่อตนเองและผู้อื่นคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด อาวุธแห่งความเพียรหรือวิริยะปราบความท้อแท้ การต่อสู้กับพลังลบภายในต้องใช้ความเพียรอย่างต่อเนื่อง พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปหาวิญญาณร้ายเพียงครั้งเดียวแล้วจบ แต่เป็นการบำเพ็ญเพียรต่อเนื่องมานับชาติ การต่อสู้กับความเกียจคร้าน ความท้อแท้ และการผัดวันประกันพรุ่ง คือการต่อสู้กับมารในระดับพื้นฐานที่สุด ความสำเร็จทางโลกและทางธรรมล้วนต้องใช้ความเพียรเป็นเครื่องนำทาง ดังนั้นการปราบยักษ์ที่แท้จริงตามตำนานพุทธะ คือการเปลี่ยนพลังลบภายนอกให้กลายเป็นพลังบวกภายใน การเปลี่ยนศัตรูให้เป็นกัลยาณมิตร และที่สำคัญที่สุดคือการปราบยักษ์ร้ายในใจเราเอง ด้วยอาวุธที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย นั่นคือปัญญา เมตตา และสติ